สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูต้นไม้สองอย่างเนาะสองอย่างนะคะสองอย่างก็พอวันนี้เนาะมันยาว เดี๋ยวบางทีรอบบ่ายจะถ่ายทั้งสวน เพราะว่ามันเริ่มบานกันแล้วดอกไม้ผลไม้เนาะ อันนี้เรียกรูมบาบ เราเรียกแต่ก้านเปรี้ยว เพราะว่าก้านตรงนี้มันเปรี้ยว แต่ว่าใบมันมีพิษนะคะ ใบกินไม่ได้นะคะ ต้องตัดทิ้ง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันโตโตกว่านี้ เดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ เออ ใบมันนี่จะใหญ่มาก เนี่ยมันกำลังออกดอก <laughs> มีดอกด้วย เดี๋ยว อันนี้เพิ่งปลูกสองปี เพราะว่าขอเพื่อนมาเมื่อก่อนไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะ กินไม่เป็น ก็เลยมาเรียนรู้มัน มันบ้านเรา เออ ไม่ใช่คนไทยอ่ะ เขาก็จะใช้แทนมะขามแกงส้มกันนะคะ ทำขนมก็ได้ แต่ไม่รู้มันเป็นผลไม้หรือเป็นผัก เพราะมันทำขนมเค้กได้เนาะ ทำแทนผักได้ ปั่นดื่มได้เนาะ ลุงปลูกให้ แบ่งปลูกให้ปีที่แล้วอีกนู่นหลายต้น เดี๋ยวไปดูกัน นี่ ต้นนี้ก็เดินเร็วไปหรือเปล่า มันเดี๋ยวปีหน้านี่ก็เต็มแล้วเนาะ ทำนมเค้ก แล้วก็ต้นนี้ที่ให้ดูวันนั้นมันยังไม่บาน ไอแอปเปิล แอปเปิลป่าค่ะ บานแล้วนะคะ มันก็ มันก็หอมด้วย หอม มันจะบานก่อนผลไม้อย่างอื่นต้นนี้ มันเป็นผลไม้ป่าเนาะ มันจะเป็นลูกก่อนเขา เดี๋ยวถ่ายไกลๆให้ดูว่าต้นมันใหญ่ขนาดไหน <laughs> นู่น ต้นมัน ขยาย ขยายดูดอก ขาว ถ้ามองไกลๆจะ จะสวย กลับไปดูใหม่ <laughs> กลับไปดูดอกใหม่เขาบอกว่า เขาบอกว่าทำแยมมันจะอร่อย แต่ว่าใครจะไปเก็บเนาะ ถ้ามัน ถ้ามันมีต้นเยอะๆ มันก็น่าเก็บอยู่เห็นในทีวีเขาในโทรทัศน์เขาก็ไปเก็บกันถ้าต้นมันยาวๆ แบบปลูกยาวๆ เป็นแถวยาวๆเนาะ เอามาทำแยมได้ แต่อันนี้เรามีต้นเดียวไม่ทันนกก็ไม่ได้ทำดอกแยมเนาะ ไอไอไอต้นก้านเปรี้ยวนี่เหมือนกันไอรูมบับนี่ก็ทำแยมได้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นพร้อมกับสตรอเบอรี่อ่ะ เราจะทำแยมผสมกับสตรอเบอรี่ เพราะสตรอเบอรี่มันจะหวาน สตรอเบอรี่เยอรมันหวาน แล้วอัน แล้วไอ้ ไอ้รูมบับนี่มันจะเปรี้ยว แล้วมันก็เลยเข้ากัน นั่นแหละแล้วก็ทำนมเค้กเหมือนกันมันก็จะผสมกันจะเข้ากันได้เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปถ่าย เดี๋ยวไปถ่ายเอ่อ เต็มสวนให้ดูนะคะอันนี้ดูแค่ตรงนี้ก่อนเนาะวันนี้บางทีตอนเย็นเดี๋ยวลงเอ่อทั้งสวนให้ให้ดูนะคะ Tschüss.